เคยรบกับพม่าด้วยนะ แล้วก็นี่คือปืนที่เคยใช้รบจริง ๆ นะครับ
อ๋อต้องฟัง
ครั้งเดียว
แน่น
อันนี้คือปืนใหญ่ที่ใช้รบสมัยก่อนนะครับภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตเนี่ยเคยรบกับพม่าด้วยนะ แล้วก็นี่คือปืนที่เคยใช้รบจริงๆนะครับเพื่อนๆมาตั้งเป็นอนุสรณ์อยู่ที่วัดพระทองนะฮะจังหวัดภูเก็ตนะครับ นี่นะ นี่คือปืนใหญ่ที่เคยผ่านศึกมาแล้วจริงๆนะครับ นะดูความเก่าและความโบราณของเหล็กนะเหล็กปืนใหญ่สมัยก่อนนะ ตรงนี้นะ นี่นะฮะ ปืนนี้จะมีความเก่ามากเลยนะครับเพื่อนๆ
วันนี้จะดำรงอยู่
อายุน่าจะเป็นหลายร้อยปีนะครับปืนนี้
บัณฑิตผู้มักถึงความผิดปกติ
นี่นะฮะ
กล่าวคำว่าเห็นป่านนี้
เป็นปืนสมัยก่อนนะฮะ
ส่วนที่บุคคลจะเล่นพบ
เพื่อน เราดูเข้าไปข้างในเนี่ยเป็นเหล็กทั้งนั้นเลยนะฮะ แล้วก็เป็นเหล็กหนามากเลยนะครับปืน
เพราะการเช่น เสพสมาคมก็ดี
นะครับ
การที่
เนี่ยเป็นอนุสรณ์ปืนที่ใช้รบสมัยก่อนนะปืนใหญ่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกระบอกสองกระบอกนี้กันนะ
นำสั่งสอน การนำตนให้เป็นคน สงบกับท่าน
นี่นะ
โดยประการใดประการหนึ่งก็ดี
บริษัท
กิริยาซึ่งมีชื่อว่า
ภูเก็ต
การพบ
ธนิชยา พาณิชการโยธานะฮะ
ธรรมดา คนเรา
ถวายเมื่อปีห้าสองนะครับ
คนเรา
ปืนนี้นะฮะ
แม้จะตั้งใจว่าจะประพฤติความดี
เป็นปืนที่ใช้รบจริงๆสมัยก่อนนะฮะ
มี
นี่นะฮะ
มิประพฤติความชั่ว
ดูความเก่าของปืนนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะ
แต่บางครั้งก็ ยังกลับประพฤติชั่ว ทั้งนี้เพราะว่าการที่จะทำให้รู้ว่าสิ่งใดดี
ปืนใหญ่สมัยก่อนนะครับ นี่ฮะ
สิ่งใดชั่วเป็นของยาก
เรามีเอกราชถึงทุกวันนี้ได้นะครับก็เพราะว่าบรรพบุรุษแล้วก็
เพราะการคนการมีความคิดอันแปลก
อาวุธต่างๆนะฮะที่เราใช้รบสมัยก่อนนะฮะได้ช่วยให้เรามีประเทศอยู่ปัจจุบันนี้นะ
ไม่ เหมือนกัน เรา ความเห็นของ
เลยนะครับปืนใหญ่เดี๋ยวเราไปดูสามกระบอกนู้นกันนะครับ
ตนเป็นประมาท เชื่อว่าการที่ตนคิดว่าสิ่งชั่วเหล่านั้นเป็น
ว่าเก่าแค่ไหนนะ เพื่อน เมื่อกี้เราดูในรูไปแล้วนะครับ
โดยต้องแท้แน่นอน
นี่เดี๋ยวเรามาดูบริเวณรอบนอกของปืนนะ
ก็ยากอยู่
นี่นะเพื่อน
จำเป็นต้องอาศัยหลักความเป็น
ปืนที่ใช้รบจริงๆสมัยก่อนนะเนี่ย
สืบสวน
รบกับพม่านะ
ว่า
ภูเก็ตเนี่ยก็มีทุ่งชนะศึกด้วยนะฮะก็คือเป็น
ได้ ได้รับฟังการตักเตือน
อนุสรณ์ สำหรับ เหล่าวีรสตรีวีรบุรุษนะฮะของจังหวัดภูเก็ตนะฮะที่รบสมัยก่อนนี้นะฮะ
เพราะธรรมดาความเห็นของคนทำให้ตนได้
เนี่ยครับปืน
ก็เฉพาะแค่ในสิ่ง
ดูความเก่าของปืนนะครับเพื่อนๆหลายร้อยปีมากนะฮะปืนนี้นะฮะ
อันเป็นวิสัยของตน ของไปจากนี้
นี่ฮะ
คือเป็นข้อที่ไม่ควรเห็น ไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยิน ไม่เคยได้รู้
ปืนใหญ่สมัยก่อนนะครับเพื่อน
ไม่เคยนึก ก็ยากที่จะดับให้ตนได้
ๆนี่นะ ดูความยาวของปืน
เพราะฉะนั้นการได้ยินได้ฟัง การได้รับฟังตักเตือน
แล้วพบกันใหม่นะครับเพื่อนๆ
สอน
อีพี
ถือ
หน้านะครับเป็นที่ไหนนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ถือถูก มีประโยชน์
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
บุคคลผู้หวังประโยชน์